สงสารจังลูกเอ้ยดูเศร้าๆ เป็นอะไรมาเนาะขุนศึก อกหักมาเหรอลูก ฮะ หนูเป็นยังไงไหนเล่าให้แม่ฟังสิ หนูไปรักใคร ฮะ ไปหลงสาวคนไหนลูกบอกแม่ดิ แล้วแม่จะไปสู่ขอให้ ฮะลูก แล้วแม่จะไปสู่ขอให้หนูไปรักใครมา ฮะ รักสาวบ้านไหนอะลูก ไหนลองพูดกับแม่ดิ น่าสงสารจังเลยอ่ะ โอ้ลูกชายแม่ไหม ขุนศึก ทำไมเป็นอย่างเงี้ยลูกอกหักเหรอ ฮะ หนูอกหักเหรอลูก ฮะคนเก่ง ไหนบอกแม่สิลูกไหนบอกแม่สิ หนูไปรักสาวบ้านไหนบอกแม่ดิ ไปรักสาวบ้านไหนมา หนูไปหลงสาวบ้านไหน ฮะ <laughs> อกหักอะลูกสงสารจังเลย ลูกชายแม่โอ้ย